อบอุ่นและเชี่ยวชาญ โรงพยาบาลรามคำแหง โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับต้นๆในคนไทย และอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างให้การยอมรับแล้วว่า การตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ และการตรวจหาความผิดปกติที่ลำไส้แต่เนิ่นๆ สามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลำไส้ได้อย่างชัดเจน บุคคลที่มีอายุมากกว่า 50 ปี และบุคคลที่มีพ่อแม่พี่น้อง ลูก ป่วยด้วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ จึงควรได้รับการตรวจคัดกรอง ด้วยการส่องกล้องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อหยุดยั้งการเกิดโรค ซึ่งย่อมดีกว่าการเกิดโรคแล้วค่อยรักษา ในปัจจุบัน แม้ว่าการตรวจสุขภาพเบื้องต้นโดยการเอ็กซเรย์และการทดสอบในห้องปฏิบัติการ สามารถบอกสิ่งที่นำไปสู่ปัญหาสุขภาพให้ทราบได้ แต่การส่องกล้องตรวจระบบทางเดินอาหาร เป็นเครื่องมือที่มีความล้ำหน้าทางด้านเทคโนโลยีซึ่งมีประสิทธิภาพ แม่นยำ และเชื่อถือได้มากที่สุด ในกระบวนการตรวจคัดกรองหามะเร็งในระยะเริ่มแรกของระบบทางเดินอาหาร ปัจจุบัน แพทย์สามารถดำเนินการรักษาหลายอย่างผ่านทางกล้องตรวจนี้ เช่น การหยุดภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร การตัดติ่งเนื้องอกผ่านทางกล้อง การสะกิดชิ้นเนื้อเพื่อการตรวจวิเคราะห์หามะเร็ง โดยไม่จำเป็นต้องทำการผ่าตัดเป็นต้น กล้องส่องตรวจถูกออกแบบมาเพื่อให้ความสบายสูงสุดแก่ผู้ป่วย มีลักษณะเป็นท่อยาว เล็กๆ สีดำ เรียวและโค้งงอได้ สายกล้องส่องตรวจจะค่อยๆ ผ่านไปตามระบบทางเดินอาหารภายในร่างกายได้อย่างราบรื่น พร้อมแสดงผลเป็นภาพสีเสมือนจริงบนจอมอนิเตอร์ ทำให้แพทย์สามารถเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างชัดเจน แม้ความผิดปกติเพียงเล็กน้อย หรือการเปลี่ยนแปลงสีของเนื้อเยื่อ ก็สามารถตรวจพบได้ในขั้นต้น การตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เป็นการตรวจที่แพทย์จะใช้กล้องพิเศษ ที่มีลักษณะเป็นท่อยาวเล็กๆ สามารถโค้งงอได้ สอดผ่านทวารหนัก เพื่อเข้าไปดูลักษณะของลำไส้ใหญ่ทั้งหมด ทำให้แพทย์สามารถเห็นรายละเอียดต่างๆ ตลอดทั้งลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กส่วนปลายได้ ข้อบ่งชี้ มีการถ่ายอุจจาระ มีมูกหรือเลือดปน ท้องผูกนานผิดปกติ ซึ่งสงสัยว่าอาจเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ มีอาการเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ แต่การตรวจภาพถ่ายทางรังสีให้ผลปกติ ไม่มีอาการใดๆ แต่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งหลายคน อุจจาระมีลักษณะเป็นปกติ แต่ตรวจทางห้องปฏิบัติการพบมีเลือดปน การเตรียมตัวก่อนการตรวจ ในการตรวจลำไส้ใหญ่ให้ได้ผล จะต้องมีการเตรียมลำไส้ใหญ่ให้สะอาดที่สุด ไม่มีเศษอาหารหรืออุจจาระบัง หากพบความผิดปกติ แพทย์สามารถดำเนินการรักษาหลายอย่างผ่านทางกล้องนี้ไปได้ เช่น การตัดติ่งเนื้องอกออกทางกล้อง การสะกิดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจวิเคราะห์ การหยุดเลือดที่ออกจากลำไส้ผ่านทางกล้อง ดังนั้นการเตรียมลำไส้จึงมีความสำคัญมาก ก่อนการตรวจ1วัน ควรรับประทานอาหารอ่อน งดอาหารประเภทผัก ผลไม้ ยาบำรุงเลือด หรือยาแอสไพริน ทั้งนี้ควรปรึกษาแพทย์เรื่องยาที่ทานประจำ 2. แพทย์ต้องให้ดื่มยาระบายในคืนก่อนวันมาตรวจ หรืออาจจะให้รับประทานยาล้างลำไส้ตอนเช้าก็ได้ ซึ่งใช้เวลาเตรียมลำไส้อย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง 3. ผู้ป่วยต้องงดอาหาร 6 ชั่วโมงก่อนมารับการตรวจ 4. ฝากทรัพย์สิน เครื่องประดับ ของมีค่า และกรุณาถอดฟันปลอมออกหากมี ขั้นตอนการตรวจ ผู้ป่วยจะต้องสวมป้ายข้อมือ และเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาลก่อนส่องกล้อง ขณะส่องกล้อง ผู้ป่วยจะถูกจัดให้อยู่ในท่านอนตะแคงซ้าย และจะมีพยาบาลและเจ้าหน้าที่คอยดูแลวัดชีพจร ความดันโลหิต และพูดคุยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ผู้ป่วยจะรู้สึกตึงๆ แน่น มวนในท้อง ระหว่างที่แพทย์ได้ใส่กล้องไปในลำไส้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการมาก ในบางราย แพทย์อาจจะให้ยาแก้ปวดระหว่างนั้นเพื่อบรรเทาอาการ หรือหากผู้ป่วยวิตกกังวล กลัวจนไม่สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ขณะส่องกล้องได้ แพทย์อาจต้องให้ยากล่อมประสาท หรือยาแก้ปวดทางหลอดเลือดดำ ระยะเวลาตรวจทั่วไป ประมาณ 15-30 นาที การดูแลหลังการตรวจ สำหรับผู้ป่วยบางรายที่ได้รับยากล่อมประสาท ซึ่งอาจจะยังมีอาการง่วงนอนอยู่ จำเป็นต้องนอนพัก จะได้รับการเฝ้าดูแลจนตื่นเป็นปกติดี ซึ่งหากพยาบาลเห็นว่าปลอดภัยดี จึงจะให้ย้ายกลับหอผู้ป่วยหรือกลับบ้านได้ ห้ามขับรถเอง จำเป็นต้องมีญาติพากลับบ้านด้วย งดการออกกำลังกายที่ใช้แรงหนักๆ และควรหยุดงานในวันที่ทำการตรวจ1วัน อาจมีการท้องอืด แน่น เกิดจากลมที่แพทย์ใส่เข้าไปในลำไส้เพื่อการตรวจ ลักษณะนี้ลมจะระบายออกหมดหายไปในเวลาไม่กี่นาที โดยปกติการส่องกล้องทางเดินอาหารมีความปลอดภัยสูง โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงน้อย หลังทำสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ อย่างไรก็ตาม หากแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดลำไส้ทะลุ หรือเกิดภาวะเลือดออกได้ แต่โอกาสเกิดน้อยมากถ้าทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นถ้าผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องรุนแรง ถ่ายเป็นเลือดมากกว่า1ถ้วยแก้ว หรือมีไข้สูงควรรีบมาพบแพทย์ สำหรับผู้ป่วยเมื่อกลับบ้านแล้ว ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ เช่น การมารับฟังผลการตรวจ การมาตรวจตามนัด และรับประทานอาหารและยาตามที่แพทย์สั่ง ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในบริการของโรงพยาบาลรามคำแหง ด้วยมาตรฐานและจรรยาบรรณ พร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีอันทันสมัย และการให้บริการที่อบอุ่น เพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการทางการแพทย์ครบวงจร และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดี ของคนไทยตลอดไป อบอุ่นและเชี่ยวชาญ โรงพยาบาลรามคำแหง